ไปแดงเดือดไหมพ่อไม่ได้ไป ทำงานเก็บตังค์อยู่ คิดถึงตอนโสภามันดูสู้ชีวิตตอนนี้ก็สู้ค่ะ ตอนนี้ก็สู้ นะ สู้หนักกว่าตอนโสภาอีกตอนเนี้ย ใกล้แล้ว18 นาที 11 กิโล
ค่อนข้างจะปิด แต่พอวิ่งได้
Where you going? นครปฐม
แล้วก่อนนะท้อง
เก็บตังค์ไปขอแม่ ขอใคร จะขอใคร หาวได้สะใจมากมันมาจากก้นบึ้งของหัวใจ
แล้วอากาศอย่างเงี้ยต้องนอนนะ
<laughs> บอกข่าวที่รถหายไปครึ่งจริงตาจะปิดเพราะว่าอะไรฝนตกนี่เป็นคนที่แพ้มาก เหมือนแมวอะถ้าฝนตกปั๊บคือแบบซึมเลย ซึมเร็วเหมือนเซรั่มอิงลอตอะ มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะ ซิกาดูไม่ไหวพูดตรงๆซิกาดูก็เอาไม่อยู่ ดูดิอะ ฝนตกช่ำๆเบาๆบวกกับบรรยากาศเมฆครึ้มๆบวกกับนอนตี 1ตื่นตี 5เอาอะไรมาไม่ฉ่ำอ่ะ ฉ่
อะไรมันไม่ง่วง
ำไปหมด ตาหยีไม่ไหว บวมไม่ไหว เขามีข้าวให้เราใช่ไหมพี่นุ๊ก
เริ่มตกหนักแล้วหรอ
มาส่วนไหนของนครปฐม
พุทธมณฑลสายสี่
น่าจะ
เกือบเกือบถึงสายห้าประมาณนั้น ไม่ถึงสามพราน
พุทธมณฑลสาย
สายห้า
5 หิวระเบิด ก็หิวยังไม่ได้กินอะไรเลยเมื่อเช้ากินข้าวไป3 คำเองมั้ง รีบ ไม่ได้หาวโชว์ฟันเฉยๆ อยากโชว์ฟันเฉยๆไม่ได้หาวหรอกแกล้งไปงั้นแหละ มันจะดีขึ้น พี่ก็เชื่อว่ามันจะดีขึ้น ในไม่นานนี้ ทุกคน 4:30 นี่ยังไม่เลิกเรียนยังไม่เลิกงานกันใช่ปะ รู้นะว่าบางคนแอบบอสดูอะ แอบครูดูอะ รู้นะ รู้ เพราะนี่ก็เคยทำ1 วันอยู่3 จังหวัดเป็นรอยช่ำๆ
เออจริง
สุราษฎร์กรุงเทพคลองถม
ชาวใต้ ตอนเช้าอยู่ไหนสุราษฎร์
สุราษฎร์
กลางวันกรุงเทพตอนเย็นนครปฐม
ช่ำๆแอบใต้โต๊ะบอกแล้วว่าเธอมันร้าย แอบเมียดู ไม่รู้นะ ไม่รู้ด้วยนะ อยากได้แฟนแบบนี้จีบ รออะไรอะ จีบเลย ไม่ลองไม่รู้ ลองปะล่ะ แต่นี่จีบแล้วนี่ไม่พูด แอบบอสดูก็บอกแล้ว วัยรุ่นโคโดโมะ พวกเรามันวัยรุ่นโคโดโมะ
อะไรวะ
ขับรถเป็นไหมเป็นค่ะแต่ว่ายังไม่แข็งมากเท่าไหร่ ไปเรียนขับรถแต่ไม่ได้ไปสอบเพราะว่าตื่นไม่ไหว ก็เลยไม่ไปสอบเพราะว่า มันชิล ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไปเรียนมา4 วัน
ขออนุญาต
วันรุ่งขึ้นจะต้องไปสอบตอน ต้องออกจากบ้านตอนตี 5ตื่นไม่ไหว ก็เลยไม่สอบ เชิดใส่ อิงฟ้าเคยแอบบอสไลฟ์ไหมเคย บางทีก็อยากไลฟ์ชนกับบอสเหมือนกันอยากแกล้ง
สักหน่อย
สักหน่อย ล้อเล่น แม่ข้าวปุ้นสวัสดีค่ะ ขำอะไรกันนะทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกอะทุกคนชอบคิดว่าพี่ฟ้าเป็นคนตลกอะแต่พี่ฟ้าไม่ใช่คนตลกไม่ได้ตลก ทุกอย่างที่พูดจริงจัง เข้าใจปะ
งานนี้เลยก่อน
หาคนขับรถให้จบ แน่นอนอยู่แล้วนี่เป็นคนชอบ หลังๆมาพูดตรงๆว่าชอบใช้เงินตัดสินปัญหาเพราะว่าเงินมันเหลือตอนเนี้ย มันรวยแล้วอ่ะมันเชิดได้แล้วไง ถูกปะ นี่ เมื่อวาน แอร์พังไม่ซื้อไม่ซ่อมแอร์ใหม่นะซื้อบ้านใหม่จบ เพราะว่าเสียเวลาซ่อมซื้อบ้านใหม่ ที่จะบอกพี่เต๋าว่าที่ปัดน้ำฝนเสียงดังก็คือไม่ต้องซ่อมซื้อใหม่ ซื้อรถใหม่จบเชิด เชิดใส่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
รวยแล้วเป็นเศรษฐีนีแล้ว นะ นี่กำลังหาคนมาช่วยใช้เงินอยู่ จบ ว่างปะช่วยใช้เงินหน่อยอะไรเงี้ย บางทีอยากเจอแบบคนสวยๆอยากเดินไปถามว่าแบบเฮ้ยว่างไหมช่วยเราใช้เงินหน่อยดิเราไม่มีเวลาอะไรเงี้ย เข้าใจปะมันเป็นวิถีของคนเก๋อ่ะคนเก๋คนเชิดเขาทำกัน เอาดีๆ ตอนนี้อยากได้เป๊ปซี่กับมาม่าสักถ้วย เป็นอาหารของคนรวย มาม่า everyday look ใกล้แล้วอีก12 นาที ถึง
ได้แล้วล่ะ
อ้าวแล้วเรากลับยังไงอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ชัยมาแล้ว
อ๋อ
กำลังตามมา
เขามีโอกาสจะกลับมาหายปกตินี่คือปกติ นี่คือตัวตนจริงๆ เข้าใจอะ คิดอยู่เหมือนกันว่าพรีเซนเตอร์มาม่าต้องเข้า กินขนาดนี้ พูดตรง ถ้าได้มงอินเตอร์ไม่ซื้อโลกเลยเหรอ ถ้าได้มงอินเตอร์ก็คือเรียกก็คือไม่หัน จบ เพราะว่าเชิดใส่ เพราะถือว่าคือที่สุดแล้ว เรียกอะไรเงี้ย อย่างที่บอกเมื่อคืนก็คือจะไม่หันแล้ว จะมาอิงฟ้าอะไร daddy อะไรไม่หันแล้ว เพราะว่าเชิดจบ จบเจ้า พอไม่เหมือนเดิม
ฉัน
มันคือตัวตนอีกร่างหนึ่ง โอเคมา โลกเรามันเครียดทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องเชิด พี่เต๋า โห ไฟแดง90ไฟเขียว10 20วิ
20
ถามจริง เอาดีๆ พี่เต๋าถนนลื่นนะ
ได้อยู่ได้อยู่ เหยียบต้องหัน
เริ่มไม่คุยละ
เริ่มเหยียบ
เริ่มตั้งใจมองทางละ
นั่ง นั่งเหยียบเบรกแทนแล้วอ่ะ
โอเค
เบาเบาเบา
ถึงแน่
ถึง ถึงไหน
ถึงช้าแต่ถึงชัวร์ รอแป๊บ
ถึงไหนดีอ่ะ
ร่างนี้ชื่ออะไรอ๋อ ชื่อเบิ้มจบ พี่เบิ้ม ไป
อุ้ยนักเรียน ทำอะไรกันอ่ะ
อุ้ย
ทำอะไรกันอ่ะ
น้องทำอะไรอะ
เออซื้อของซื้อขนม
หรอน่ารักค่ะแล้วลุงเขาก็ดูดีความน่ารักอะลุงเขาก็ ให้เด็กๆแบบ
หลบอยู่ด้วยเหรอ
หลบฝนน่ะแล้วอัดกันอยู่ในนั้นน่ะ น่ารักอะ ขายอะไรอะ
เออขายอะไรวะ
นมเปรี้ยว
หมู เหรอ
ไม่ป้ายเขาเขียนว่านมเปรี้ยวใช่
อ๋ออ่านนมเปรี้ยวเป็นหมูปิ้ง
ขายอะไรอะ
เปิดดิ เปิดได้
ลุง ขายอะไรอะ นมเปรี้ยวเหรอขายยังไง
พี่อิงฟ้าปะคะ
อย่าวิ่งมา อย่าวิ่งมา ขายอะไร เดี๋ยวนะอ่ะ มาถ่ายอะไรแล้วรถติดไฟแดงอยู่
คนดัง
พี่เต๋าขอยืม100ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ้ายจะทันไหม น้องพี่เต๋ามันไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันแน่ จอดโค้งหน้าได้ไหมครับ ไม่ทันแน่เลยอ่ะ
จอดข้างหน้าตรงไหนอ่ะมันอันตรายอ๋อทางโค้งจอดได้เดี๋ยว
จริง
โอเค ดู
ฉันผิดเอง
ค่อยๆเว้ง
อ่ะอิงฟ้า
โอเคเขาบอกว่าตรงโค้งจอดได้ ดู
มันเปียกหรือเปล่าน้องๆ
เขาเล่นน้ำฝนกันแล้ว หนูนึกถึงตัวเองตอนเด็กเลยอ่ะ
ตรงนี้แล้วกันอ่ะ
แล้วฉันผู้ไม่กินนมเปรี้ยว แต่ซื้อแม่งทุกไฟแดงอ่ะ
พี่ครับ
ครับ
ครับผม
ด้วยนะอย่าเล่นฝนอีกนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปของเรา
แต่เข้าใจได้นะ feel เด็กมันไม่กลัวฝนน่ะ
เด็กไม่กลัว
หนูตอนหนูเป็นเด็กวัยประมาณนั้นเนี้ยเวลาเลิกเรียนฝนตกนี่คือชอบมาก ฉ่ำๆ
เนี่ยเล่น
เป็นคนฉ่ำตั้งแต่เด็ก
เล่นจนแบบฟันหักอ่ะ จริงๆอยู่โรงเรียน
เล่นฝนหรืออะไร
ฟันเล่นเชี่ย
เล่นฝนจนฟันหักอะนะ
เออ
เอาดีๆ
ฟันเนี่ยฟันหน้าฝั่งเนี้ยใส่ครอบอยู่พอฟันหักครึ่งหนึ่ง
เพราะว่าเล่นฝน
เคยเล่นไอ้นี่ปะจับมือเป็นวงกลมแล้วเหวี่ยงแรงๆหมุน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 อะแล้วก็ปล่อย
อ๋อ ไม่เคย
แล้วก็ลอยปึ๊กหน้าเราตกลงไปที่พื้น
ไม่เคยพี่เต๋า
แม่บอกกลับบ้านตั้งแต่ฝนมาไม่กลับ ฟันหล่ออ่ะโคตรฮาเลย
ยืมเพราะว่าฉันไม่มีเงินสดบอกตรงว่าเป็นคนไม่พกเงินสด เข้าใจปะ ที่บ้านแม่ให้พกแต่ทองคำแท่ง ทองคำแท่งแต่ว่าเป็นคนไม่พกเงินสด เลยต้องยืมพี่เต๋าก่อน get feel ปะ
ไปเถอะ
เอ็นดูลุงเมื่อกี้นะ รถเหมือนบ้านเลยอะเดี๋ยวขอไปก่อนได้ไหม
ไม่แล้วน้อง อิงฟ้าป่ะ
อิงฟ้าปะ ชอบหน้านึกถึงเด็กคนนั้นเลยอะอิงฟ้าปะ
น้องที่อยู่ที่โชว์ดีซีเหรอ
เงี้ย ใช่อิงฟ้าปะ
โอ้ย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 
ขอไปได้ไหมคะ
โอ้ยโอ้ยคนนี้ให้แต่คนอื่นไม่
ก็ไม่มีประโยชน์ ตามแล้วเขาตามแล้ว
แป๊บนึงอย่าเพิ่งโทร
เขาตามแล้ว ขอไปหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ อุ้ยชอบทางเข้ามากเลยอะทางเข้าสวยมากเลยดูเดี๋ยวมันเป็นแบบ ต้นไม้ฉ่ำๆอย่างเงี้ย
ป่าเวทมนต์หรือวะ
ชอบอะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เรียกป้าเรียกลุงว่าไม่คุยด้วยนะ ไม่คุยด้วย
ต้องกลาง
หน้าออกตอนเด็ก เรียกลุงเรียกป้า ไม่คุยด้วยเชิดเชิดใส่ เรียกเสียเบิ้ม จบ จบ
ไม่เบรกแล้วนะลูกเนิน
หนูเชื่อ ตอนนี้คือขึ้นมาตรงนี้แหละ น้ำที่กินไว้อะ
เฮ้ยสวยเนาะ
6 นาทีถึง เดี๋ยวถ้ามันขึ้นสัก3 นาทีถึงไฟฟ้าจะต้องลงไลฟ์ ให้เรียกเสียจบ รวย รวยแต่กินมาม่า
ไป
ขึ้นแล้วเรียบร้อยมานี่แล้ว ถ้าเจออีกลูกหนึ่งก็คือหาถุง นมเปรี้ยวเมื่อกี้
เอามาปะเนี่ย
นี่อยู่นี่ <laughs> มีโยเกิร์ตถ้วยนึง
ไม่แต่เราซื้อเพราะมันติดไฟแดง
พี่ฟ้าไม่ชอบกินนมเปรี้ยว มันกินแล้วมันจะชอบปวดอึก็เลยไม่ค่อยชอบ กินได้แต่แค่แบบไม่ค่อยชอบเฉยๆ เขาขายต้นไม้กันนี่
ใช่
อ๋อถึงว่ามันดูเขียวชอุ่ม
ใช่
เสียเบิ้มขาขอยืมสัก200ได้ไหม น้อยไปป้าน้อง ระดับพี่มันต้องหลักแสนแล้วอ่ะคุยกันอ่ะหลักร้อยมัน ไม่ได้ มันต้องหลักแสนแล้ว นะ น้อยไป ทางเข้าสวยใช่สวยมากโอ้โหโค้ง มันไม่เรียกว่าโค้งนะเนี่ยเรียกว่าโค้ง ไม่ใช่โค้ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมานะ
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งนะแพ่
หนูจะเสร็จกี่โมงเนี้ยวันเนี้ย ฮะ
ไม่เอา
4:30แล้ววะ จะเสร็จกี่โมงเนี้ยพรุ่งนี้6 โมงเบาๆกรุบๆพรุ่งนี้6 โมงเช้า ยาวไปวัยรุ่นโคโดโมะ
ต้องบอกว่า เพลงที่ไปอัดวันนั้นอะยังแบบอยู่ในหัวอยู่เลยอะ
อ๋อ
เป็นความลับอยู่ใช่ปะ
ของ Grab เหรอ ของ Grab ไม่ได้เป็นความลับค่ะ
ที่ลองว่าอะไรนะลืมแล้ว
หนูก็ลืม
แต่จำทำนองได้
จำได้ คนชีวิตที่ใช่ ลาออกจากการเป็นคนไม่มั่นใจ Be you and got everything
เออเป็นไง ดิสนีย์มั้ง
Grab X กับ Disney ฝากทุกคนติดตามด้วยพรุ่งนี้พี่ฟ้ามีถ่ายงาน MV เพลง War Disney 6 โมงเช้ากรุบกรุบ
พัชชาซาลอน
ชื่ออะไรนะพัชชาซาลอน
พัชชาซาลอน
หรือมันเป็นความลับ
ไม่รับแล้วล่ะ
หรือเขาไม่ให้บอกวะ
ไม่รู้
แต่เขาไม่ได้พูดกันเลยนะ
ไม่บอกอันนั้นเขาก็ถ่ายได้
โอ้ยวันนั้นเขาปิดเสียงนะ ที่
จริงเหรอ
เซอร์ไพรส์เท่ากับ
teaser ไง teaser
teaser หรือเป็นความลับ ก็ความลับไม่ใช่ความรักที่อยากจะรับทำไมต้องปิด Make it happen make it happen make it happen พี่ฟ้าจะไปดูมอนไหมวันนี้ <laughs> กว่าพี่ฟ้าจะเสร็จงาน เขาจบกันไปกี่แมตช์แล้วก็ไม่รู้
แต่มันฝนตกอะไรตัว
โห หนูชอบเขาชอบบรรยากาศอย่างนี้เลยอยากมีบ้านอยู่แถวนี้อ่ะ
ดีเนาะ มีที่สวยกว่านี้ต้องไปทางนี้
พี่แวนเขียนว่าความลับ โอเค ขอโทษ
ไม่ทันละ
จะไลฟ์อีกไหมไม่แน่ใจอ่ะ มันไม่รู้ว่ามันจะเสร็จกี่โมง ถ้าเสร็จเร็ว
น่าจะยาว
ก็อาจจะได้ไลฟ์ค่ะ แต่ว่าถ้าเสร็จช้าเสร็จดึก พี่ฟ้าก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์
ชอบบ้านสมุนไพร
คุณมิวคิดถึงจุงเบย เห็นพี่ซันบอกว่าวันนี้จะไปกินหมูกระทะ ถ้าเสร็จเร็วจะตามไปนะ
Turn left นี่คือ turn left ตรงไหน อุ้ย
ใช่ พี่ฟ้าเป็นคนไม่มีความลับไหนอะ
โมริโอทาวน์ ไม่ได้เป็นไปได้
เป็นไปได้เชื่อมั่นไว้ใจทำได้
เออ มันอยู่แบบ
11 โลนานจังอ่ะนี่งงอยู่เหมือนกันโลเดียวมันขึ้นมาโลเดียวแล้วเหลืออีก250 เมตร
มันซอกแซกว่ะ
ชอบธรรมชาติแบบนี้มากครับง่วงพูดตรงๆทำให้เราง่วง อยากกอดพี่ฟ้า มาเลย อยากให้คนอ้อน ให้คนกอดมากตอนเนี้ย ถึงแล้วค่ะทุกคนพี่ฟ้า
คน
ลง
แค่จะเชิดสิงโตให้เรา
เย้พี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนนะพี่ฟ้าไป
มาถ่ายใช่ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนเข้าประตูที่2นะครับ
ประตูสองทาง
ครับผมเดี๋ยวเอารถจอดด้านซ้ายก็ได้นะครับ
เอา ประตูสองขยับไปอีกใช่ไหมครับ
ผมถอยหลังเลยครับ
บางครั้งเวลาเราเหนื่อยงานเราก็อยากมีคนอ้อนคนกอด
นี่เหรอประตูสอง ไหนวะนี่
นี่ไง ลงไลฟ์ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันพี่ฟ้าถ่ายงานก่อน
แล้วเราควรจะ